ต่อไปเป็นท่านมนพรเจริญศรีนะครับ แล้วก็มาท่านสาครเกี่ยวข้อง ท่านวิวัฒชัยโหตะวัทยะ ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พีรยศลาหิมมูลานะครับสี่ท่านก่อนเชิญ ท่านมนพรเจริญศรี
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะหารือต่อท่านประธานจำนวน2เรื่องค่ะ เรื่องแรกดิฉันได้รับคำร้องจากพี่น้องประชาชนตำบลโนนตาลตำบลท่าจำปา ตำบลท่าอุเทน เรื่องของการจ่ายเงินชดเชย โครงการก่อสร้างชลประทานห้วยบ่อที่ตั้งอยู่ที่ตำบลโนนตาล สืบเนื่องมาจากโครงการดังกล่าว ได้มีการก่อสร้างเป็นระยะเวลา 1 ปี 7 เดือน แต่ขณะนี้พี่น้องประชาชนที่ได้เวนคืนที่ดิน ยังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการเวนคืนที่ดินดังกล่าว เมื่อไปสอบถามที่โครงการชลประทานจังหวัดนครพนม ก็ทราบเพียงแต่ว่าให้พี่น้องประชาชนรอ ชาวบ้านก็เลยมีความสงสัยว่าขณะนี้เป็นปลายปีงบประมาณ เงินที่จะจัดสรรค่าเวนคืนนั้นจะหมดไปกับปีงบประมาณ 2555 หรือเปล่า หรือว่าจะต้องให้รออีกต่อไป ฉันกราบเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รีบจัดสรรค่าเวนคืนที่ดินดังกล่าว ให้แก่พี่น้องประชาชนใน3ตำบลดังกล่าวต่อไปด้วยค่ะ เรื่องที่2ค่ะฉันได้รับคำร้องจากผู้ค้าประกอบการค้าน้ำมันในพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ สืบเนื่องมาจากขณะนี้ความชัดเจนของการจัดเก็บภาษีน้ำมันขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ ยังไม่มีความชัดเจน สืบเนื่องมาจาก การออกกฎหมายของท้องถิ่นค่ะ ปรากฏว่าขณะนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมได้เร่งรัดให้ผู้ประกอบการไปชำระค่าภาษีน้ำมัน แต่ปรากฏว่าผู้ประกอบการได้มีข้อโต้แย้งว่าการจัดเก็บภาษีน้ำมัน ผู้ประกอบการได้มีการจ่ายแล้วที่หัวจ่าย แต่ถ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะไปเรียกเก็บอีก ก็เป็นการเรียกเก็บภาษีแบบซ้ำซ้อน แล้วก็ต้องทราบความจริงค่ะว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ 2550 มาตราที่ 283 องค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่มีพื้นที่ดังกล่าว เพราะพื้นที่ดังกล่าวไปทับซ้อนกับองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็เทศบาล ทางผู้ประกอบการค้าน้ำมันเลยอยากจะทราบความชัดเจนค่ะว่าวันนี้กระทรวงมหาดไทยจะให้ดำเนินการอย่างไร ก็ขอให้ทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดและก็ออกกฎหมายให้มีความชัดเจนต่อการจัดเก็บภาษีน้ำมันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ